บ้านภาษา The White House Medicare Clinic แล้วก็โชลีด้วยนะครับที่สนับสนุนความสุขแบบนี้ให้ทุกคน
โอ้ตายแล้ว โอ้ยไม่ ขอโทษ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  โอ้ยเฮียกูเห็นทุกคนยกเว้นคชาจริง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ยูสของเรานะครับจะครบรอบ สิบ ปี ครับผมจะครบรอบ สิบ ปีไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าขาดการสนับสนุนจากทุกคนนะครับ ซึ่งก็คงติดตามได้เร็วๆนี้สำหรับยูทเก้าหกเจ็ดห้า ด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นลอยทวีผลบ้านภาษา The White House Medicare Clinic ครีมโชลีและคลังพลาซ่าด้วยนะครับ พบกันในโอกาสหน้านะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหม โอ้เสียงหมดแล้วนะครับ โอเค พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ยู เอฟ เอ็ม เก้าหกเจ็ดห้า Youth Happiness ขอขอบคุณความฟินจากศิลปินทุกค่าย และทุกเสียงตอบรับจากทุกคนใน Youth Return และเตรียมพบกับ Youth เอฟ เอ็ม เก้าหกเจ็ดห้า บนหน้าปัดวิทยุเร็วๆนี้ ร่วม Return โดยเรื่องพลาซ่าน้ำมันเครื่องเรนลอทวีผลถนนอัสดางซื่อสัตย์บริการแบ่งปันไม่เอาเปรียบ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด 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 บ้านภาษา The Voice House สอนส่งเป็นเร็ว ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า สอง ห้า แปด แปด Medicare Clinic Science of Medical House ผลิตภัณฑ์ความงามโชลีเป็นเซเซรั่ม ศูนย์ สอง สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง